ฝนตกอีกแล้วจ้า ตกบ่ายเมื่อไหร่ ลงเม็ดเมื่อนั้นครับ มาอีกแล้ว ฝนฟ้าที่เป็นใจ ช่วงนี้ตกบ่อยๆ ครับ ชมบรรยากาศกระท่อมน้อยของบ้าน @ช่างเรียมครับ บ้านอยู่ติดเขา ตกอีกแล้วครับ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ ฝนฟ้า ช่วงนี้ตกบ่อยครับ ระมัดระวังเป็นหวัดด้วยนะครับ เพื่อนๆ ครับ โอ้ ที่เห็นไกลๆ อยู่นะครับ บ้านใหญ่ บ้านที่น้องพิมพ์อยู่ครับ ส่วนที่ @ช่างเรียมอยู่นี่ก็เป็นกระท่อมน้อยครับ บรรยากาศแมกไม้ที่เป็นใจ มองดูไปรอบๆ ครับ สดใสมาก นั่งฟังเสียงฝนครับช่วงนี้ หลังจากที่รอเวลาครับ <laughs> รออะไหล่รถ จะทำการเปลี่ยนปั๊มคลัตช์บน สรุปว่าเมื่อวานไม่มาครับ จะมาบ่ายนี้ ประมาณไม่เกิน 3 โมงเย็นจ้า ใช้คำว่ารอไปก่อนนะ @ช่างเรียมเอ้ย นอนฟังเสียงฝนไปก่อนครับ นี่ แอบส่งแม่บ้าน นอนเล่นโทรศัพท์อยู่จ้า ที่มองเห็นไกลๆ นู่นครับ บ้านอยู่ชิดติดภูเขา ฝนกำลังตกครับ สังเกตละอองขาวๆ โปรยเม็ดลงมาครับเพื่อนๆ ครับ นี่ครับ เริ่มมองไม่เห็นแล้วครับ เริ่มหนาเม็ดขึ้นแล้ว ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย